เดี๋ยวเสาลงหลุมแล้วบัดนี้ อ่า แก่โครงเหล็กมาแล้ว
ไปลงไป
แท่งน้ำพี่น้อง มองตั้งแท่งน้ำเพิ่นได้นี่ หน้าซ้ายนอนเดียวเห็นละ บรรยากาศมืดครึ้มมื้อนี้ โครงสร้าง สองพัน ล้านบ่ได้ตัวนี้บ่ธรรมดา
โอ้ยสวยเลย ยังไง
มีแต่สร้างไง
ยังอยู่สูงน้ำมันยังต้องค่อยยัง
อ้ายสร้างไง
ตอนนี้ยังไง
บ่ล่ะ
เกินแม่กันนี่
เออ อ้ายสร้างไงมีแต่ระดับ พรีเมียมได้มั้ย เอ้า
โอ้ยไปไหนผู้เรามาเนี่ย
เอากำลังยกพี่น้องเบิ่งสิเอายกลงได้บ่ อืม ใส่ระดับรถเครนหมดเด้ ยกก็ได้ อ้ายสร้างไง
มีบ่ถัง
เอาไปยก
สู้เลยสู้เลย
อืม ไปสู้สู้ สีสู้สู้เนี่ย
ปล่อยปล่อยไล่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  อีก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  ไปดันมาทั้งที่มัน อีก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 
เสียวลงหลุมเนี่ย
เออไปเสดาบุญไปเสดาบุญ ที่ที่ไปเสดาบุญ
โครงสร้างว่าธรรมดา ของแท้
มันร่างมันร่างมีได้ไหนมันตามพากูดิ
เออ
ฮะมันตามพากูดิขาขานี่อยู่ทางไหน โป้งโป้งมาดิเอาวางวางวาง
เออ
น้ำไหล เอาเลย เอาเลย เดี๋ยวที่นี่ไปเลย
สิงายพระกว่าขึ้นได้บ่เนี่ย
เดี๋ยวที่นี่ไปอยู่คุณมาดิ ถึงว่าเลยฮะ เอาคุณเดี๋ยวที่นี่ไปอยู่ตัวดึงขึ้นเลยนะขาอยู่ตรงนี้
เออ
อันนี้เราใส่
แต่ระดับสร้างไง
เออคุณเราได้ทั้งหมดแต้มนะเอาที่นู้น ดึงดึงหูเดียวขึ้นมาเลยนะ ดึงดึงหายขึ้นเลยนะ
ใส่เขี้ยนมันจะไงบ่ใหญ่ยกบ่ขึ้นง่ายๆเลยเหล็ก
มามา
ตันนึงแล้ว
ได้ก็ได้คุณผู้ชมเลย